สวัสดีครับพบกับช่องตองแปดนะครับ วันนี้ ก็ยัง มาอยู่ที่ไร่มันนะครับไร่มันสำปะหลังอีกนะครับ พอดีวันนี้มี ปัญหานะครับมีปัญหาบางอย่างที่จะ มาแนะนำให้กับเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ บางคนยังไม่รู้นะ นะครับ เกษตรกรเอ่อบางบางคนยังไม่รู้นะว่า เอ่อการใช้รถแถกนะใช้รถแถกร่องนะครับเพื่อว่าที่จะถมโคลนนะมันมีปัญหาตามมานะครับนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งสายเดี่ยวนะเป็นแปดหนึ่งโบราณนะครับเขาปลูก เอ่อ ปลูกจับเชือกนะครับไม่ได้ยกร่องนะปลูกจับเชือกไม่ได้ยกร่องนะครับ แล้วเขาจะใช้เห็นไหมครับรอยรถเห็นไหมครับ รอยรถไถเขาจะใช้รถไถน้อยนะครับรถไถรถไถเดินตามรถไถสำหรับ แถกหญ้านะสำหรับแถกรุ่นนะ คันเล็กๆนะนะครับ รถไถแถกรุ่นคันเล็กๆนะครับเนี่ยแถกเข้าไปในร่องนะครับนะครับ เพื่อที่จะให้มันเอ่อให้ดินมันกลบนะครับให้ดินมันกลบหญ้านะครับให้ดินกลบหญ้าแล้วก็ให้ดินกลบโคนต้นมันเพื่อที่จะ ไม่ให้มันล้มนะในช่วงที่ฝนตกแรงหรือว่าลมแรงนะครับแล้วก็ เอ่อเพื่อที่จะให้หญ้าที่มันรกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เพื่อที่จะให้หญ้าที่มันรกมากนะครับ เอาดินไปถมหญ้านะครับเพื่อที่จะให้หญ้าที่มันรกนั้นตายนะครับให้มันเหลืองนะครับแล้วคราวนี้ เราก็จะใช้คนแรงงานคนนะครับมาเก็บหมายถึงว่ามาดายนะครับมาดายหญ้า ออกจากกอนี่นะครับออกจากกอของมันสำปะหลังนะครับเพราะว่าแทนที่ถ้าเราไม่แถกนะ ถ้าเราไม่แถก ก็จะต้องฉีดยาคราวนี้ฉีดยาแล้วมันมันเล็กนะครับเห็นไหม มันยังเล็กอยู่นะมันยังเล็กยังเตี้ยอยู่นะมันเล็กมันเตี้ยอยู่ แล้วลมแรงนะครับวันนี้ลมแรงถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าจะต้องใช้เผาไหม้เผาไหม้มันเบากว่าอากาศมันก็จะระเหยมันก็จะมาโดนนะครับ เพราะว่าหญ้ารกขนาดนี้ก็ต้องอัดแรงหน่อยนะครับมันก็จะมาโดนไอ้ กิ่งอ่อนๆของมันสำปะหลังเนี่ยทำให้มันหักนะครับไอ้พวกทำให้พวกนี้มันหักลงนะครับเนี่ยนะครับ ทำให้มันหักลงเขาก็เลยใช้วิธีการ แถกหญ้านะในร่องมันสำปะหลังนะครับ อันนี้แถกจะอยู่ไร่ละร้อยร้อยยี่สิบบาทนะ การใช้รถไถแถกหญ้านะครับจะอยู่ไร่ละร้อยยี่สิบบาทครับก็เพื่อที่จะ กลบหญ้านะกลบหญ้าให้มัน เบาบางลงแล้วก็จะจ้างคน งานนะครับจะจ้างคนงานนะครับ มาเก็บรุ่นนะครับนี่ก็คนงาน เห็นไหมครับคนงานเก็บรุ่นนะครับ คนงานจะจ้างคนงานมาเก็บรุ่น เก็บรุ่นหรือว่าดายหญ้าออกจากโคนต้นนี่ครับนะออกจากโคนต้นมันก็จะ สะดวกสำหรับคนดายหญ้าแล้วก็สำหรับเอ่อ แล้วก็ไวนะครับไวสำหรับคน ดายหญ้าทำงานทำรุ่นนะครับดายหญ้าทำรุ่นนะครับ แต่นะครับแต่การใช้รถ แถกร่องนะครับรถไถแถกร่องเพื่อจะใช้เอ่อเพื่อที่จะให้ดินกบต้นมันหรือว่ากบหญ้า ก็มีข้อเสียนะข้อเสียหลักๆนะครับ มีอยู่ เอ่อสองข้อนะครับ มีอยู่สองข้อนะครับ เอ่อขอโทษครับขอโทษครับมีอยู่ข้อเดียวนะครับ มีอยู่ข้อเดียวนะครับ ที่เขาจะไม่ค่อยนิยมใช้กันนะ นะครับ ก็คือ มันของเราเนี่ยนะครับ มันเพิ่งจะเนี่ยครับมันขนาดนี้นะมันเพิ่งจะ งอกรากเองไม่เท่าไหร่นะผมจะให้ดูนะแต่อันนี้เป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งอาจจะ รากอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นพันธุ์อื่นราก อายุขนาดนี้นะครับ อายุขนาดนี้นะครับ อัตราการงอกขนาดนี้รากยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งนี่ยอมรับครับว่ารากของเขาเยอะเห็นไหมครับ นี่ขนาดว่าเป็นสายพันธุ์ที่ เอ่ออัตราการงอกของรากเยอะแล้วนะครับ ดูครับเห็นไหมครับ ยังนะครับเห็นไหมครับ ยังไม่งอกนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ กำลังจะงอกปิ่มๆกำลังจะตุมๆออกมาเห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเสียบไว้ต่อนะเนี่ยครับขนาด เนี่ยครับ พอ คราวนี้เราเมื่อเราใช้นะครับ เมื่อเราใช้รถแถกร่องนะเมื่อเราใช้รถแถกร่องแถกรถไถน้อยแถกร่องนะครับ ปัญหาที่ตามมานะครับหลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ข้อเดียวอย่างที่ผมบอกนะก็คือทำให้ ไปโดนนะครับทำให้ไปโดน เอ่อไอ้ผานแถกนะจะไปโดนรากนะครับ ไปโดนราก ของมันสำปะหลังนะครับ ไปโดนรากของมันสำปะหลังที่ นะครับ ไปโดนรากของมันสำปะหลังที่กำลัง แตกนะครับ ที่กำลังแตกที่กำลัง เอ่อจะแทงนะครับ เพราะมันเป็นรากอ่อนๆนะมันยังไม่มีรากใหญ่ เนี่ยครับทำให้ต้นมันจะออกเหลืองแบบนี้นะครับนะครับ ต้นเหลืองอันนี้มัน มันเหลืองไปแล้วนะแต่ที่มันฟื้นนี่เพราะว่าฝนตกใส่นะ ที่มันเหลืองมันเหลืองไปแล้วนะครับ ที่ที่ที่ ที่มันฟื้นเพราะว่าฝนตกใส่นะครับ เห็นไหมครับ บางต้นนะครับ บางต้นโดนตัดรากไม่ฟื้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ บางต้นโดนตัดรากตายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ ปัญหาของการใช้ รถไถนะครับรถใช้รถใช้รถแถก ร่องมันสำปะหลังนะครับ เพื่อที่จะกลบหญ้าเพื่อที่จะกลบโคนต้นนะครับ ปัญหาหลักๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ คือทำให้ต้น มันสำปะหลังนั้นรากขาดนะครับ พอรากขาดแล้วก็เหลืองเหลืองแล้วก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่นะครับ พอเหลืองแล้วต้องกลับมาเริ่มใหม่นะครับนะครับเห็นไหมครับ เหลืองเยอะนะครับ เหลืองเยอะเห็นไหมครับ เหลืองค่อนข้างเยอะนะครับนะ แต่อันนี้ฟื้นแล้วนะครับ ฟื้นแล้วเพราะว่าเขาแทกได้ประมาณ สัปดาห์นึงแล้วนะฟื้นแล้วครับ เพราะว่าฝนตกลงมาช่วยนะครับ แต่ถ้าหากว่า ฝนไม่ตกลงมาช่วย รับรองครับ ตายนะครับ ตายเดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้ต้นที่มันตายก่อนนะหมายถึงว่าโดนเยอะนะโดน แทกเยอะนะเห็นไหมครับ นี่ครับเพิ่งจะงอกนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เพิ่งจะงอกนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่งจะงอกนะครับ เพราะว่าไปโดนรากของเขานะครับ ไปโดนรากของเขานะครับ นี่ครับ บางต้น ไปบางต้นนี่ตายนะครับนะ บางต้นตายไปเลยนะครับนะบางต้นตายบางต้นล้มไปเลยนะครับ นะค ก็ อยากจะบอกให้กับเกษตรกรนะครับ ที่อยากจะลองใช้รถแถก รถแถกหญ้าในร่องมันสำปะหลังนะครับ ก็อยากจะให้ปลูกกว้างๆไว้นะครับ ระหว่างร่องนี้ก็น่าจะเป็นเมตร ยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับ เมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับ เพื่อที่รถไถ หรือว่ารถแถกร่องนั้นมันจะได้ ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ เห็นไหมครับดูอันนี้ครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ ปกติตรงนะครับ นี่พอเราแถกมาโดนครับ โดนเอียงโดนขาดเห็นไหมครับ โดนเอียงโดนขาดเห็นไหมครับ ดูครับ รากไม่มีเห็นไหมครับ ขาดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยมันงอกแล้วขาดแล้วนะครับ พอขาดก็ต้องเริ่มใหม่นะครับ คราวนี้ถ้าฝนมาฝนไม่มาช่วยนะครับ ก็ตาย ตายก็ต้องกลับมาแซมอีกนะครับนะ พอมันตายแล้วก็ต้องกลับกลับมาแซมอีกก็เสีย หลายต่อหลายหน้าที่นะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับข้อหลักของ การ แถก หญ้า ในร่องมันสำปะหลังนะครับนะก็อยากจะบอกว่าถ้าหากคิดจะแถกนะครับ ให้ปลูกร่องระหว่างนะครับนะครับร่องมันนะครับ ให้ไม่ต่ำกว่าเมตรยี่สิบนะครับ ไม่ต่ำกว่าเมตรยี่สิบนะครับ ถ้าหนึ่งเมตรนี่แถกไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบกำลังสวยนะครับกำลังเหมาะ นะครับ ผลเสียก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เห็นไหมครับไอ้พวกเหลืองๆนี่ใช่นะครับ พวกเหลืองๆนี่ใช่หมดนะครับ มันฟื้นแล้วนะ มันฟื้นแล้วเนี่ยพวกเหลืองๆนี่มันฟื้นหมดแล้วนะ หมายถึงว่าฝนตกมาช่วยแล้ว ก็ได้อาทิตย์นึงแล้วครับ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กับ ข้อเสียของการใช้รถ แถกหญ้าในร่องมันสำปะหลังนะครับ ครับ ใครมีความคิดเห็นแตกต่างก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ผมก็จะรับฟังนะครับ รับฟัง เพราะบางครั้งผมก็ ไม่ได้รู้ไปหมดทุกเรื่องนะ ไอ้ที่พูดนี่คือ จากประสบการณ์จริงๆนะครับ อยากอยากที่เคยคลุกคลีนะครับทำทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับมันสำปะหลังเกี่ยวกับเกษตรนี่ทำทุกอย่าง นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องตองแปด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ